นะครับระบบตรวจสอบคะแนนนะครับ ระบบตรวจสอบคะแนนของ การสอบนะครับ ครูกทมนะครับผม คณะกรรมการ ข้าราชการ ข้าราชการกรุงเทพนะครับเรื่องผลการสอบบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กรุงเทพมหานครตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ก็ระบบตรวจสอบของเขานะครับก็จะเป็น ระบบตรวจสอบที่ใช้งานง่ายนะครับก็เพียง พิมพ์นะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของเรานะครับ ใส่เข้าไปในระบบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กรอกตัวอักษรตรงนี้ลงไปในช่องนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ K D นะครับ ห้า C A V นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นระบบตรวจสอบนะครับผลคะแนนนะครับการสอบผู้ช่วยนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเป็นตัวอย่างระบบการตรวจสอบ คะแนนนะครับ อ่าครับถ้าเราใส่รหัสผ่าน บัตรประชาชนผิดนะครับ หรือกรอกตัวเลขผิดนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานง่ายเลยนะครับถ้า ทีมงานนะครับของครูผู้ช่วยสพฐนะครับ นำไป ประยุกต์ใช้นะครับกับระบบตรวจสอบผลคะแนนนะครับ ภาคกภาคขก็ เยี่ยมเลยนะครับผม ซึ่งการพัฒนานะครับตอนนี้ก็ไปไกลมากนะครับเรา บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องทำบันทึกข้อความนะครับเราสามารถเข้าไปในระบบนะครับเว็บไซต์ นะครับของ การตรวจสอบนะครับก็สามารถตรวจดูคะแนนแล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของระบบตรวจสอบผลคะแนนนะครับของ ครูกรุงเทพมหานครนะครับผม ก็ ฝากไว้นะครับให้นักพัฒนานักพัฒนานะครับสามารถนำไปต่อยอดนะครับ ในการดูผลคะแนนสอบนะครับต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบของนักเรียน การสอบของ อะไรต่างๆมากมายนะครับสามารถแสดงผลได้นะครับ วันนี้ เค ซี ไอ ที นะครับพบกับเรื่อง ไอ ที นะครับง่ายๆนะครับ ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรามาเจอกันคลิปใหม่นะครับ